ມາເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມ.ປາຍນາໂມງບັດນີ້ ມາເບິ່ງນ້ອງຊາຍເพิ่นเตะบาน ເມືອເອົາເກີບບາງໃດนี่เพิ่นเมือเอาเกิบบางใดว่าเฮ็ดหยังเออเตะบานเพิ่นว่า มีผู้หญิงนำได้ มีผู้สาวน้อยพร้อม อ๋อมีผู้หญิงนำ โอ้ โอ้ยแดด ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจทางพี่น้องฝั่งไทยทางหาดใหญ่เนาะที่แบบอุทกภัยน้ำท่วม เบิ่งไปนำกาเมียวกับเบิ่งคลิปโตนพ่อใหญ่อันนั้นเลาลอย เลาลอยในน้ำแล้ว เลาไหนำหมาเลาแล้วข้อยก็ไหนำเลาว่าทีนี้พี่น้องเอ้ย ขอแสดงความเสียใจนำพี่น้องฝั่งไทยเด้อที่เจออุทกภัยร้ายแรง ฝ่าฝูงชนก่อนพี่น้อง ฝ่าฝูงชนไปซะก่อน เอ้ยเมียมาเบิ่งเตะบ้านลูก
เบิ่งเขาเตะบาน
แม่นสบายดีพี่น้องเด้อลูกสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เด้ยน้องยาย่า <laughs> สวัสดีค่ะ อุ้ยเธอก็ลงมานี่แหละอืมบ่เฮ้ย ฉันนึกว่าเธอไปเกาหลีเกาหลีนำมาเอื่อย โอ้
เรียนบ่จบอยู่
อืมเธอมอใดล่ะนี่ มเจ็ดโอ้ยพี่น้อง สาวโสดเขาลงมาเตะบ้านพี่น้องเอ้ยมันนะ <laughs> คือขนาดเฮ้ย
ทรงคืออยู่
ทรงคือทรงคือแห้งจ้า อันนี้เตะหรือยังหรือว่ายังอันนั้นกันอยู่ อ๋อ ยังแบ่งคนอยู่ หนูปูเป้ป๊าด สุดยอดเลยลูก เจ้ากระเตะบ้านติ โอ้ แบบเอื้อยเลย แบบแม่เมียวเลย เอิ้นเอื้อยภาษาเพิ่นพอปูเป้เอิ้นแม่เมียวตลอด เตะบ้านแบบแม่เมียวเลยสมัยยังน้อย ของเรียนประถมตอนนั้นก็ได้เตะบ้าน แบ่งคนได้แล้วนี่ แบ่งได้แล้วบ่แบ่งได้แล้วครับป๊บได้ป่ะนี่
ไปจิเตะ
เขาเจ้าสิเตะแล้วครับป๊บมาลูกบัดนี้
มา
บ่ฮู้คือกัน
ยับออกอีกยับออกเลยยับออก
<laughs> วิธียับของสมเฮา
อย่างแบบ
<laughs> ยับขยับ
หาใครได้ ออกนอกเสียงเด้อ
คอนเซิร์มมันเสริมศัลยกรรมแล้วมาเตะบ้านบ่ได้ดอกพี่น้องย่าน ย่านบ้านถึกดัง
แม่ละออนจะ บ่ฮู้ บ่ฮู้ละออนแล้วก็บ่มาเบิ่งเขาคือก่อน
น้าอ้อนนั่นน้าอ้อนนั่นเฮ็ดตอนลูกค้าบ่จ้าน้าอ้อนสระผมอยู่บ่จักโล
เราไปเหรอ
ไปไส
เราเราขี่รถไปไกลเหรอ
ขี่รถจักรบ่
แม่
โอ้ ขี่ไปหากินเฝอบ่จัก
บ่แม่นเราไปตลาด
เพิ่นบ่ได้มาเชียร์สามีเพิ่นบ่
ลูก
อืม โอ้ยมื้อนี้วันหยังลูกมื้อนี้น่ะวันศุกร์ตลาดวันศุกร์
วันศุกร์
โอ้ยตลาดวันศุกร์
ที่สว่าง
แล้วก็อยู่ในเส้นลูกมาพี่ลูก
ญาติญาติ
เอ้า สองคน <laughs> สองคนยังบ่ฮู้ฟังกันซ้ำนี่นะอยู่ฟังได้นี่สองคนผิดกันนี่
เอา
<laughs>
เอา เอาใหม่ จะเอามา น้ำเจริญกูเห็นกระจายรถได้
ตลาดเขาเจ้าเจ้าก็ไหว้แล้วบ่จัก
ได้แล้ว
เมื่อกี้ไปเบิ่งเตะบ้านพี่น้องบัดทีนี้พา น้องๆมาด้วย มาเลาะตลาดบ้านสีสว่างเมืองไซบุทอง โอ้ยแดดส่อง แดดส่องหน้ากระดอกกระเดี้ย อืมสะออนแม่ค้าเด้อเนาะ จ้าจะซื้อหยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> รอสักก่อนนะนาง อืมแนวอยู่น่ากิน
ขายดิบขายดี
โอ้ยเอิ้นเจ้เขาเรา เขาเราเคินเด้อเอิ้นเจ้น่ะนะ โดย
คนสวยก็มาขำแทน
สวัสดีนะเฮ้ย มาค่ะลืมแบบมื้อนี้มีตลาดเฮ้ย ลืมมันมีตลาด แม่
น้ำโพ
<laughs> โอ้ยน้องไพ่ข่อยพี่น้อง น้องไพ่นาข่อยเปิ้นเบิ้นอยู่นะ เฮ้ย เขาจะถามว่าทำไมน้องสะใภ้เธอ ออร่ามาก
เอา
บอกเคล็ดลับมาสิ
เอาก็กินผู้ชายเด็กน้อยหั่นเด้
เด นะเฮ้ย
แม่นกินผู้ชายเด็กน้อยเป็นอาหาร
สุด ใช่แล้ว
ก็เลยเป็นอย่างจังซี่ โอ้ยเขิน
โอ้น้องสะใภ้เธอออร่ามากเลยนะอุ้ยสวยค่ะ
บอกโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคล็ดลับ เคล็ดลับพี่น้อง
กินเด็กค่ะ
กินเด็ก
ต้องกินผู้ชายก็เป็นอมตะ
เด็กจากปีเฮ้ย
ปีเดียวนึง
<laughs> ก็มาแต่ร้อนแล้วนี่นะ
ห้องเขามาฮอดนี่
บอ
มาซื้อสมพัก
ฉันกำลังไปอันเบิ่งน้องชายสเตะบ้านวะ
บ่ มา
เออ มาซื้อสมพัก
สมพักเห็นพากันมากินสมพักค่ะนี่
เออ เองกับบ่มีแนวกินก็เลยมาเลาะหาเบิ่งแนวกินซะก่อนเฮ้ย
ปิ้งไก่ปิ้งไก่อันนั้นปิ้งไก่บ้าง
อันนี้อะไรซาลาเปา ถ้าได้ลูกซาลาเปา
ก้อนละหาพันกีบที่ลูกบอก เอาไหม
เว้าได้ขอยสิซื้อเว้าดู เว้าดูขอยสิซื้อน้ำเจ้านะ
บอกนะแม่ลูกบอกลูกป้านะแม่ ก้อนละหาพัน
แล้วบัดนี้หันหลังใส่ข่อยเลยพุ่นนะ หักของขายบ่หลายเนาะมันเป็นอะไร
เขาเจ้าเก็บเมื่อ เขาเมื่อยไปเมื่อไปเบิ่งไปเมื่อ
บ่ เออ
พอตะกี้น่ะหลายหลายพวก
ขายดีดีสนะ
แม่
อืม
พวกกบปูปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเห็นเนื้อมากพี่น้อง
ซื้อซื้อเสื้อผ้าซอยเพิ่น
อ๋ออันนี้เท่าไหร่นะ
อันหาพันกีบ
อืม
นกนะลูกนก
อีนั่งกินยังลูก กิน หนู ยาย่ากินมาลูกซาลาเปา
บ่
บ่อยากบ่ ลูกสีสุกสื่อยังก็ให้ลืมนะ
หมวย
หนูหมวยกินบ่ลูก
มะลิ
เปาเอาแม่ลูกซาลาเปาหน่อย
บ่ เอาพี่พี่
เอาบ่ข่อยเอาเองก่อนเท่าไหร่นะ
ก็ละหาพันกีบ
ก็ละหาพันใส่ยังนี่นะ
อันเลือกใส่อันหมูสับ กินน้ำมันไหม
เอาใส่หมูสับสองอัน
ได้
เธอสิกลับแล้วนี่เฮ้ย
คิดว่านี่ลอกมันอันเป็นยังเฮ้ย
เออเออ
เป็นยังจะเมื่อพร้อมกันบ่
บ่บ่ได้เป็นหยังบ่เองถามซื่อๆเฮ้ย
จะจะบ่ทันได้รออยู่
จ่ายตังค์ก่อนจ้ะทุกคน
รอไป
เจเมียว กินน้ำกันบัดคืนหาก็เฮาอยู่บ้านใดบ้านสว่างเด้อ
โอ้ นาง ไปถามมันน่ะนะบ้านใดตัวไหนเขาว่า
นี่เด้บ้านที่สว่าง
ทะเลยังวะไหน
บ่จื้อหน้ากัน
บ่จื้อกันอันแล้วกินน้ำกันผักบ่แนมหนากันนั่งกัน
เขาบ่ได้อยู่บ้าน
บัดเมื่อนั้นเองเห็นอันเห็นโตย้ำนั่นไปหานางวอนน่ะวะ เออ
เปิดแล้ว
มาจากงานบุญกองเขาหาก็ฟังผ่าสวดมนต์แล้วแล้วก็แล้วพิธีแล้วก็มา
นั่งยืมไผ่ คุณแม่ค้ายืมทานกัน
ยืมทานกัน หาอะไรนะกินต่อพี่น้องโอเคไม่เฮ้ยจัดสู่ห่านเลยเฮ้ย
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะนี่กันล้านซื้อล้านหาเงินละล้านมา
ซื้อหรอปะ อื ม
ห้านี่ยัง
อันนี้ยังมาละหมูหมูอยู่เฮือนยังมีอยู่
อยู่พุ่นกับแม่นห้านเฮาหัน
อืมหมูขายโลนะได้นะฮอตโตไหน
อันนี้ร้อยเศร้า อันนี้โลละร้อยอันนี้ร้อยสามสิบสิ้นสดร้อย
อ๋อขายขายเป็นเงินบาทกับเงินกีบเด้
แม่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบอันแปดสิบเก้าสิบ
อ๋อ
หกสิบห้า
มี มีหลายราคาเนาะ
แม่นดู
อืม
กระดูกก็มี
จ้า ห้านเจ้าวันนี้นัง
แม่น
โอ้มีขบเบิดเลยอยู่นะ มีฮอตของเหลนฮอตกระเทียมอยู่นะ มีขบเบิด <laughs> ลูกน้องก่อย โอ้ยแม่เราขายเขียดท่านี้ มีเบิร์ดสอันพันอย่าง ข่อยละมาคำพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าจะเก็บสิเมื่อเฮือนบ่เลย
ซื้อเด้อ
โดย
มาซื้อซอยเอื้อยแน่
อ้าว
มาเห็นกันอีกแล้ว
มาเห็นกันอีกแล้วมันอยู่เฮือนก็ยังมีอยู่คุณพี่เอ้ยแม่นซื้อมากินผู้เดียวก็บ่เบิดจักเทื่อ
ว่า แม่นอยู่อยู่ผู้เดียว
แม่น <laughs> ถ้ามันมาเด้อเด้อ
ซอยเด้อโด
เอ้ย มาจะเป็นรูปอันนี้ อันนี้เขาจะขายอีพี่เลิน ผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> อันนี้ขายยำ ขายในได้ขายยำนะจ๊ะยาย
ขายขอขายยามาม่าสิบพัน
สิบพัน
โดย
เอาให้ด้วยค่ะ อยากกินยำเฮ้ย
กินยัง
สิบพันกีบ
มันร้อน
อืม ได้สองอันบ่ได้เฮ้ย
เออ
แม่นสิธรรมดานะได้สองบ่ได้เฮ้ย <laughs> อิ้ว น้องว่อนเขาไปใช้วันนี้ก็เว้นขายเครื่อง
แต่ก็จอง
เออ
เออกี้แซ่บได้กี้ เอาอีกด้วย แซ่บเลยกี้
อืม
สมโฆษณาอยู่ได้กี้
อืม มันทอดบ่มีบ่นาง มันทอดก็มีบ่
มันมดเอ้ย
อืมมื้อไหนซื้อมันทอดมื้อไหนแซ่บๆนางเยินไปใช้บ่มื้อนี้เฮ้ย
มื้อนี้เอ้ยว่านก็เจ๊หยันมา
อืมปกติเพิ่นประจำอยู่หันคือจ้ะ
ไปฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ไปส่องกับนางวอนเนี่ย
ไปผู้เดียววันน่ะ
ใช่ไหมเนี่ย เป็นไปได้นะรอบนี้จะอยากมาเลาะ ได้บ่
ได้เจ้า ข่อยก็ยังหาของมาขายเด้ <laughs> ขายดีบ่ยาย
อืมก็ได้ขายอยู่
อืม ถ้าแม่นตั้งตลาดอยู่โรงเรียนมปลายนี่ป้าส่ำสิได้ขาย คนผ่านไปผ่านมาหลายเนาะ
แม่น
เฮาว่าเด้
แม่นความเจ้า
เพราะคนมันผ่านลงนะพวกลงนะหนองบัวท่าทางนั้น
พ่อค้ามีน้ำไหมเนาะน้ำอะไรคะ น้ำล้างนี่วุ้ มีมีมี
อืม
แป้งมันยังอยู่ที่ทอดแต่แป้งกินเราจ่ายเงินจ่ายนี่จ่ายผิดกันแล้ว
โกได้จักลูกล่ะลูก
โอ้โห
ยังบ่มีผู้ใดได้บ่
โอ้โหบ่ได้หนัก
เอ้าได้
บ่หนักครับ
ผู้ใดนับนะ
ไว้ทำไร
ได้เท่าใดแล้ว
สาม
สามประตูต่อศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์ กรรมการพี่น้องกรรมการ <laughs> เอาสู้ๆเด็กเราสู้ๆเตะบาน
อุ้ย
สามศูนย์พี่น้อง <laughs> เป็นแนวใดบาทนี้ เริ่มพากันหลังเมือไปแล้ว เลยไม่รู้ผลแพ้ชนะ ฝั่งไหนแพ้ฝั่งไหนชนะ กรรมการข่อยพุ่นนะ กรรมการ <laughs> ตัวน้อยๆนึงกรรมการ แต่แพงเนาะ หลังจากที่กลับมาจากตลาดพี่น้องก็มาเบิ่งต่อ ฝั่งละสาม